พี่ณเดชน์ชวนเปลี่ยนมาใช้ Truemove H 3G+ ชีวิตก็เลยสนุกมากมากค่ะ เปลี่ยนมาก็เร็วและแรงเร็วแรงถึงใจ อินเตอร์안녕 사랑해요ความรู้ไม่มีหมดยามเล่นสนุกแอปเยอะยิ่งสุขยิ่งแรงแซงใคร อิสระแบบที่ใครก็ตามไม่ทันสภาหน้าผมก็เด่นก็เทรนยิ่งกว่าใคร ชีวิตก็ move เนื้อใครกับเตรียมหลากหลายไม่ซ้ำกัน วันนี้ 3G ที่ดีก็ต้อง plus เปลี่ยนโลกเราว่าไปกับ Truemove H 3G Plus เปลี่ยนมาแล้วก็เร็วและแรงถึงใจ สนุกยังแรงและแซงใครชีวิต move แรงที่สุดรสชาติชาสนุก ดูหนังฟังเพลงไม่สะดุด เปลี่ยนเลย มันแรงถึงใจ เปลี่ยนมาใช้ Truemove H 3G+ สนุกได้ทุกที่ทุกไลฟ์สไตล์กับญาญ่ากับ GoLive S1 เพียง 2,990 บาท ได้ค่าโทรและเล่นเน็ตฟรี วันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้